ทุกท่านในช่วงเวลาหลังเลิกงานนะครับ วันนี้บ้านแมนตักศิลา ผมครูแมนตักศิลานะครับ รีวิวดอกไม้ในบ้านนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ที่ออกดอกคู่กัน 2 ดอกนะครับ แต่เป็นกุหลาบนะครับที่ให้ดอกเป็นเวลานานมากนะครับ เป็นกุหลาบตัดดอกนะครับ ซึ่งเป็นกุหลาบสีแดงนะครับ กุหลาบดอกสีแดงนี้นะครับ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ภาคเหนือนะครับ เป็นสายพันธุ์เชียงใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกุหลาบตัดดอกที่สวยมากๆนะครับ และก็คงทนมากๆนะครับ จริงๆเขาบานตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ พออาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ 3 แล้วแต่ยังไม่ร่วงเลยครับ แล้วยังไม่มีกลีบไหนร่วงเลยนะ ถือว่าบานได้ทนที่สุดนะครับ ตอนแรกผมรีวิวเป็นดอกที่ยังตูมอยู่นะครับ ตอนนี้เขาบานแล้วก็บานได้เต็มที่แล้วนะครับ แต่ดอกยังสมบูรณ์แล้วก็ดูสวยงามนะครับ ยังดูสวยงามอยู่นะครับสำหรับกุหลาบนะครับของบ้านแมนตักศิลานะครับ อันนี้ดอกแรกนะครับเขาบานเป็นคู่นะครับ ต้นนี้ให้ดอก 2 ดอกนะครับ สวยมากๆ แล้วก็ดอกโตมากๆนะครับจริงๆกุหลาบต้นนี้เป็นกุหลาบตัดดอกนะครับ แต่ผมไม่ได้ตัดดอกเขาครับ เก็บไว้ครับให้เขาประดับต้นเขาเองนะครับ แล้วถ้ามีดอกอื่นๆก็ค่อยว่ากันค่อยตัดแต่จริงๆแล้วผมไม่นิยมตัดกุหลาบออกไปจากต้นนะครับนี่เป็นกุหลาบสายพันธุ์ที่คงทนมากๆนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่คงทนมากๆของสวนนะครับ แล้วก็กลิ่นเขาจะไม่หอมเหมือนกับกุหลาบหนูพลวงนะครับ หรือกุหลาบมอนที่ผมได้รีวิวก่อนหน้านี้ กุหลาบมอนนี่เดินเข้ามาหน้าบ้านได้กลิ่นเลยนะครับ แต่กุหลาบนี้เราดมใกล้ๆก็ยังไม่ได้กลิ่น กลิ่นจะอ่อนมากนะครับ แต่ดอกทนแล้วก็สวยเด่นนะครับ ดอกใหญ่กว่านะครับ นี่คือกุหลาบที่บ้านแมนตักศิลานะครับ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ภาคเหนือนะครับ แต่ทุกวันนี้กุหลาบก็ผสมสายพันธุ์นะครับอธิบายและจำแนกสายพันธุ์ได้ยากเหมือนกันนะครับ จากการสังเกตดอกนี้เพราะกุหลาบจะดอกคล้ายกันมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีกุหลาบสายพันธุ์ไหนสวยๆขึ้นในบ้านอีกนะครับ คุณมีกุหลาบต้นไหนบานนะครับ หรือมีดอกไม้ดีๆในบ้านนะครับ สวยๆในบ้าน ผมจะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ